บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ
สวัสดีค่ะ มาทานขนมจีนกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราเติมน้ำยานิดหน่อยนะคะ
มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ ในหัวข้อเรื่อง ทรงเรียกให้ทิ้ง และพระวจนะของพระเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญแล้วก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏใน พระธรรมมัทธิวบทที่สี่ ข้อสิบแปดถึงยี่สิบสองนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่สี่ ข้อสิบแปดถึงยี่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องชาย กำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา เขาทั้งสองได้ละแหตามพระองค์ไปทันที ครั้นพระองค์เสด็จต่อไป ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบบุตรเสเบดี กับยอนน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีบิดาของเขา พระองค์ได้ทรงเรียกเขาในทันใดนั้นเขาทั้งสองก็ละเรือและลาบิดาของเขาตามพระองค์ไป
มาค่ะ เราสั่งอาหารในเว็บไปนะคะ ข้าวหมด ผักสดอะไรเงี้ย แต่บางเว็บก็มีนะคะ แต่เว็บที่เราสั่งไม่มีนะคะ เสียดาย สั่งไปแล้วอะ
เมื่อตอนเป็นสาวฉันวาดฝันว่าจะได้แต่งงานกับคนที่คบกันสมัยเรียนมัธยม จนเมื่อเราเลิกกันอนาคตของฉันพังทลายไปต่อหน้า และฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิต ในที่สุดฉันสัมผัสได้ว่าพระเจ้าทรงนำให้ฉันรับใช้พระองค์โดยการรับใช้ผู้อื่น และได้สมัครเข้าเรียนพระคริสตธรรม และความจริงก็ประดังเข้ามาว่า ฉันจะต้องละจากถิ่นฐานเพื่อนและครอบครัว ฉันจำเป็นต้องย้ายที่อยู่เพื่อตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้า
อ้าวละ
เรื่องราวที่บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ นั่นคือพระเยซูทรงดำเนินอยู่ที่ชายทะเลกาลิลี
ละครก็อ้อนเหมือนเด็กน้อย เด็กน้อย
เมื่อทรงเห็นเปโตรและอันดรูน้องชายกำลังทอดแหในทะเลเพื่อจับปลาเลี้ยงชีพ
ให้แม่ป้อนนะคะ
พระองค์ทรงเรียกเขาว่า จงตามเรามาเถิด และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา และพระเยซูทรงเห็นชาวประมงอีกสองคนคือยากอบและยอนผู้เป็นน้องชาย และพระองค์ทรงเรียกเขาเช่นกัน เมื่อเหล่าสาวกมาหาพระเยซู พวกเขาก็ละทิ้งบางอย่างเช่นกัน เปโตรและอันดรูละแหของเขา
หัวหอมต้านบัดกันนะคะ
ยากอบและยอนก็ได้ละเรือและก็ลาบิดาของเขาตามพระองค์ไป ลูกาบันทึกไว้ว่า เมื่อเขานำเรือมาถึงฝั่งแล้ว เขาได้สละสิ่งสารพัดทิ้งตามพระองค์ไป และเช่นเดียวกันทุกครั้งที่พระเยซูทรงเรียกเรามาย่อมหมายถึงการทรงเรียกให้ละจากบางอย่างด้วย ไม่ว่าจะเป็นแห เรือ บิดา เพื่อน หรือบ้าน พระเจ้าทรงเรียกให้เราเข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ จากนั้นทรงเรียกให้เรารับใช้ และสำหรับในช่วงนี้ขอให้คุณได้คิด
อยู่เมืองไทยก็อยากกินอาหารต่างประเทศ
และใคร่ครวญดูว่า
อยู่ต่างประเทศก็อยากกินอาหารไทย
การที่พระเจ้าทรงเรียกให้คุณติดตามพระองค์ถือเป็นการเรียกให้คุณละทิ้งสิ่งอื่นอย่างไร
มนุษย์นะมนุษย์
และเมื่อคุณต้องละทิ้งบางสิ่ง คุณจะวางใจในพระองค์ได้อย่างไรบ้าง
อืม ก็ผสมผสานกันไปเนาะ
ว่าต้องละทิ้งอะไรบ้าง เพื่อตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์
แล้วก็อวยพรเรา ถ้าพระเจ้าไม่ให้เราก็ไม่มีนะคะ อ่าชื่นใจ เมื่อก่อนก็ไม่กินนะคะกาแฟ แต่เดี๋ยวนี้ก็ตั้งแต่ไปเคยต้มกาแฟทำอาหารร้านเกาหลีอะต้มแล้วมันได้กลิ่นทุกวันทุกวันมันได้กลิ่นกาแฟหอมๆตอนช่วงมันต้มอะกาแฟ เราก็เลยลองกินพอเดี๋ยวนี้ก็ ก็กินได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้ามีก็กิน แต่ว่าพักหลังๆนี้ก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันจะติดนะ เพราะเหมือนแบบว่ามันไม่ได้กินแล้วมันอยากอะไรเงี้ย กินขนมนะคะ ขนมเอาไปอุ่นให้มันร้อนมันก็จะแซ่บเหมือนเดิม อืม ดีนะที่อุ่น อืม เย็น
Ja, Mama hat alles kaputt gemacht.
อร่อยค่ะ มันไม่หวานมากพอดีแป๊บเลย พระพรไม่สู้เอ้า
Nein.
พระพรไม่ค่อยกินอาหารที่แม่ทำ แม่เสียใจ ทำอยากให้ลูกกินลูกก็ไม่กิน ข้าวไม่อร่อยนะ อร่อย
Pap. Pat.
อร่อยมากเลยเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าถ้ามาทำรอบหลังก็จะเป็นอีกรสหนึ่ง คือแบบถ้าวันไหนฟุกก็จะแบบ
Mama,
อร่อยมาก
Mama, weißt du, ich bin voll.
มันมักจะเป็นวันที่แบบนะทำแบบไม่ ได้ตั้งใจทำไงแบบทำแบบมีอะไรเหลือเราก็ทำ
Mama, ich bin voll. Mama, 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 ich bin voll.
เฮียนอกไอนะครับ โอ้ยอร่อย
Aber ich,
แม่ว่าจะไม่กินเยอะ
ich bin voll. Aber voll. Voll. Ich bin voll. Ich bin voll, Mann. Ich bin voll.
อร่อยจริงๆเพราะว่ามันไม่หวานมาก
Ich bin voll.
มันพอดีอ่ะ กลมกล่อม แต่ว่า
Mama, ich will aufstehen.
ชมตัวเอง แต่มันอร่อยจริงๆอ่ะ
Mama, ich will aufstehen.
โอ้ย
Spielen. Ich bin voll.
เอาไปตู้ ปีแล้วก็มากินด้วย เพราะว่ายังไม่หมดจาน โอเค
Du musst mich füttern.
อ่ะแม่เปิด
Nicht da.
กินอันนี้เลยมันมีประโยชน์ อันนั้นมันมีแต่เส้นขนมจีนนะลูก อ่ะ
Okay.
อืมเอาปากก็
Mm.
แซ่บมาก
Ah,
ร้อนเหรอ
Mhm. Aua. Aua, aua.
อยากกินอีกต้องไปอุ่นเหรอ ถ้าได้ทำอย่างนี้บ่อยๆทำได้แบบรสเดียวอย่างนี้บ่อยๆจะดีนะแต่ว่าถ้าทำรอบหลังก็ <laughs> ก็คงจะอร่อยต้องกะเอาวันนี้ก็กะเอา
Pippi machen.
พอดีนึ่งข้าวเหนียวให้พระพรไงที่กินกับเนื้อแดดเดียวอ่ะก็เหลือเราก็มานึ่ง แล้วก็ กะทิที่มันเหลือ จากขวดหนึ่งอ่ะนะ มันก็เหลือเนาะเราก็เอ้ยทำไงดีวะ ก็เลยเอามาใส่กับข้าวเหนียวที่มันเหลือเออมันก็เข้ากันพอดีเลย ส่วนใหญ่ก็จะซื้อของที่อย่างหนึ่งอ่ะเราทำเอามาสมมุติว่า สมมุติว่ากะทิกระป๋องหนึ่งหรือว่าปลาทูกระป๋องหนึ่งอ่ะเราจะแบ่งครึ่งนะคะเพราะว่า เราก็ทำอย่างอื่นกินอะไรเงี้ยเพราะว่าเรากินอย่างเดียวมันก็กินได้ประมาณมื้อที่สามอ่ะ แบบแบบมื้อที่สามนี่คือเบื่อแล้วอ่ะไม่อยากกินต่อแล้วใช่ไหมเราก็ไม่อยากกินอันเดิมๆซ้ำๆเราก็ทำอย่างอื่นแทนนะคะทำทีละนิดทีละนิด ก็ได้หลายเมนูอย่างเช่นเนี่ยปลากระป๋อง เดี๋ยวนี้ที่เหลือเราก็จะไปทำน้ำพริก ปลากระป๋องนะคะ หรือไม่ใช่น้ำพริกปลาทูนะคะ หรืออะไรก็ว่าไปหรือว่าวันนั้นเราก็เอามายำเป็นยำปลาทูนะคะแล้วที่อีกครึ่งหนึ่งเราก็ไปทำน้ำพริกปลาทู เพราะว่าเรากินคนเดียวเนาะเรากินแล้วมันก็ กินได้ มื้อสองมื้อก็พอมื้อที่สามเริ่มเริ่มไม่ไหวละ บางอย่างอย่างเงี้ยสมมติเส้นขนมเนี่ย แล้วช่วงนี้เราอดอาหารด้วยใช่ไหม อดอาหารนี่คือก็ เรากินแค่อาหารเที่ยงนะคะคือไม่ใช่เที่ยงแต่ว่าเรากินช่วงอับ หลังสิบสองโมงแล้วก็หกโมงเราก็ไม่กินอีกทีประมาณเนี้ย มันก็จะไม่ได้กินสามแบบสามรอบไงข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวกลางวันอะไรอย่างงี้ มันก็จะเหลือนะคะเราก็จะเอาใส่ตู้แข็งมันแกงเขียวหวานเราก็ใส่ตู้แข็งอยากกินเราก็เอาออกมานะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกินส้มตำละเรามีแตงเหลือครึ่งหนึ่งเราก็จะตำส้มตำกิน เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ของที่สั่งมาก็จะมาแล้วแหละมันจะเป็นพวก ซอสซุกี้นะคะอยากกินซุกี้ แต่ว่ามันไม่มีปลานี่แหละเราต้องออกไปซื้อนะคะ พูดแต่เรื่องกินก็ ชีวิตประจำวันเนาะ ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็ไม่ต้องมาเครียดใช่ไหมเราก็จะสั่งเลย ซื้อเลยอะไรอย่างนี้ทุกคนแต่ตอนนี้เราไม่มีเราก็ต้อง จัดระบบนะคะว่าวางแพลนก็ดีนะคะส่วนตัวแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรา ที่ให้เรา อยู่สภาพแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าพระเจ้าฝึกฝึกได้เพราะเมื่อก่อนนี้จะเป็นคนแบบ กินทิ้งกินขว้างแล้วก็ ไม่คิดถึงอย่างเงี้ยคือแบบไม่ไม่มีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามีสถานการณ์แบบนี้ที่แบบ ให้เราปรับตัวเองแล้วก็ฝึกตัวเองให้หัด หัดวางมุมนี้ว่าเออจะทำยังไงอะไรอย่างงี้เอออะไรเงี้ยว่าเงินมีประมาณจำนวนนี้เราจะใช้ ยังไงให้มันพอดีเดือนเดือนต่อเดือนใช่ไหมคะ แล้วก็ กินของก็แบบเสียดายขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนเราสั่งมาแล้วก็อยากกินอะไรเราก็สั่งสั่งไม่กินเราก็ทิ้ง อืมมันก็ไม่อร่อยเท่าแบบ ตอนนี้ด้วยพอเรารู้ว่ามันมีค่ามันอร่อยนะคะ นี่ว่าหัดปลูกผักอย่างเงี้ยเพราะว่าเราปลูกแล้วเรามีความสุขนะพอยิ่งมันเกิดผลเราก็มีความสุขใช่ไหมคะก็ได้กินมันด้วยเลยรู้สึก รู้สึกชอบอ่ะมีสนุกไปด้วยอะไรเงี้ย ถึงจะมีสวนเล็กๆไม่ได้สวนใหญ่แต่เราก็ พอมันมีอะไรเกิดขึ้นมานิดหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนกระชายหรืออะไรเงี้ย คือมันมีความสุขมันมีความสุขแบบ ไม่รู้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเอาอีกไหมหมดแล้วแม่ไปอุ่นให้
Ja.
อย่าเดี๋ยวแม่อุ่นให้นะคะแป๊บนึงนะคะ
Subscribe ค่ะ
ติดตามให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายพระเจ้าอวยพรจุ๊บจุ๊บจุ๊บ